ครับท่านผู้ชมยังอยู่กับรายการคุยเฟื่องเรื่องพระนะฮะมาที่ของรางวัลกันก่อนรางวัลที่ 1เนี่ยเป็นพระพุทธชินราชหน้าตัก6เซนติเมตรขนาดตั้งหน้ารถได้กำลังดีเลย
ครับ ครับ โอ้โหสบายเลยคุณนุชาและที่สำคัญเนี่ยเสก2
นะฮะ
วาระด้วยกัน
2 วาระ
นะ
นะที่วัดบวร
วัดบวรนะ
แล้วก็วัดปากแรดนะฮะอยู่ราชบุรี
ราชบุรี นะครับนะฮะ
นะฮะเป็นรางวัลที่ 1นะฮะเนื้อเนี่ยเป็นเนื้ออะไรฮะเขาเรียก
ครับ เป็นเขาเรียกซิลิก้า
ซิลิก้า
แล้วก็ผสมข้างในนี่มันจะมีเกส
ด้านในมีมวลสารเยอะ
มีมวลสารเกสรดอกไม้
เกสรดอกไม้
นะครับนะฮะครับ
นะฮะ ส่วนรางวัลสมนาคุณอีก3 รางวัลด้วยกันเป็นพระปิดตาเสาห้าหลวงปู่วาดวัดสะพานสูงจังหวัดนนทบุรี
ครับ ครับ ครับ
รุ่นนี้เนี่ยหายากแล้วนะพระปิดตารุ่นนี้เพราะว่าทางวัดเนี่ยได้จำหน่ายไปเยอะแล้ว
ครับ ครับ
นะฮะก็สนใจนะฮะก็ไปบูชาได้แต่ว่าถ้าไม่อยากจะไปบูชาเนี่ยหรือบูชาไม่ได้เนี่ย
ครับ ครับ
ร่วมสนุกกับเรา
กดมา
กดมานะฮะ
ครับผม
SMS นะฮะพิมพ์ PM PP แม่ผมไม่ติด PM PP นะฮะ
PP ครับ
ส่งมาที่ 4890011
ครับ
4890011 นะคราวที่แล้วก็ให้เขาพิมพ์
ครับ
PP ไม่รู้ว่าใครพิมพ์ PP มาด้วยว่าเอ้ยพิมพ์ PM อันนี้ PP
PP
PP คราวที่แล้วให้พิมพ์ PM ผมงง
อ๋อ อ๋อ
สับสนไปจำของเก่าอันนี้พิมพ์ PP นะฮะ
ครับครับ
ของใหม่แล้วพิมพ์ PP
ใช่ครับ
นะฮะร่วมสนุกกันนะพี่กวิทมีงานประกวดพระ
ครับนี่แหละฮะวันนี้แหละครับคุณนุชา
นะวันนี้ฮะตำรวจภูธรภาค 7วันนี้พี่เดี๋ยวพี่เสร็จปั๊บพี่ก็ต้องไป
ครับ ครับ ก็ ต้องหาไปแน่นอนครับผมฮะมันงั้น
ครับ ครับนะก็ที่หอประชุมนะหอประชุมชุนหวัน
ครับโรงเรียนในร้อยตำรวจสมภาร
โรงเรียนในร้อยตำรวจสัมภาร
ครับผม
นะฮะจุดประสงค์การจัดงานเพื่ออะไรบ้างพี่
ครับก็เพื่อส่วนใหญ่เนี่ยตำรวจภูธรภาค 7เนี่ยเอาเนื้อกันเลยคุณนุชา
ครับฮะ
คือเขาต้องการรายได้เนี่ยนำไปช่วยเหลือ
ครับ
ลูกหลานของข้าราชการตำรวจ
ครับ
ที่ เสียชีวิต
ครับ
แล้วก็ทุพพลภาพในขณะปฏิบัติหน้าที่
ครับ
ในวันแถลงข่าวเนี่ยผมเห็นแล้วโอ้ชัดเจนมาก
ครับ
นะครับแล้วก็เขาช่วยไม่ใช่ช่วยกันแค่จบนะ
ครับ
อย่างลูกที่เรียนปริญญาเนี่ยเขาส่งจนกระทั่งจบปริญญา ส่งไปนั่นเลยเห็นแล้วมาแล้วมีคนยินดีช่วยเหลือเยอะ
ครับ ครับ
ครับงานหนึ่งที่เขาได้ พูดง่ายเป็น10 ล้านเอาไว้ช่วยเหลือพวกนี้
ครับ อย่างนี้นี่ก็10 ล้านขึ้นอยู่แล้ว
แน่นอนคุณนุชาวันนี้ยังไงก็เพราะว่าเท่าที่รู้ๆตอนนี้มันถึงอยู่แล้วล่ะ
10ล้านขึ้นอยู่แล้วฮะ ครับ
มันอย่างนั้นแล้วก็มีคนอยากช่วย
ครับแล้วรางวัลเขาก็ไม่ธรรมดานะรางวัลเขาดีๆทั้งนั้นอ่ะพี่กวิทมีอะไรบ้างฮะ
ครับอย่างนั้น ครับ ดีๆทั้งนั้นเลยนะครับแล้วก็มีถ้วยพระราชทานสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีนะครับพร้อมโทรทัศน์ LCD
ครับ
46 นิ้ว 1 เครื่อง
ครับ
นะครับอันนี้เป็นรางวัลยอดเยี่ยมชนะเลิศเลยนะฮะ
ครับ
แล้วก็ยังมียอดนิยมนะฮะก็เป็นถ้วยของนายกรัฐมนตรี
ครับ
ตรงนี้ก็แน่นอนแล้วว่าเป็นอาจจะเป็นต้องเป็นนายกหญิง
นะของคุณปู
นะครับคุณปูยิ่งลักษณ์ชินวัตร
ยิ่งลักษณ์นะฮะ
นะครับนะฮะพร้อมทั้ง
ครับ
LCD ขนาด 40 นิ้ว 1 เครื่อง
ครับ
ส่วนรางวัลชนะเลิศพระทั่วไปก็เป็นถ้วยเกียรติยศของท่านผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 7 นะครับโทรทัศน์
ครับ
LCD 40 นิ้ว 1 เครื่อง
ครับ
ส่วนรางวัลชนะเลิศแต่ละรายการคุณนุชาแม่
ครับ
หนังสือเล่มนี้สุดยอด พระกริ่งเจ้าคุณศรี
ครับ
วสุทัศน์เนี่ยเจ้าคุณศรีสนเนี่ยนะฮะ
ครับ ครับนะฮะก็ท่านรับใช้สมเด็จพระสังฆราชแพร
นะครับเนี่ยนะฮะที่ ใช่
ครับ
นะครับนะก็จัดทำโดย ทีมงานท่าพระจันทร์เนี่ยเป็นทีมงานที่มีฝีไม้ลายมืออยู่แล้ว
ครับ
นะครับตรงนี้ก็ครับ
หนังสือก็เป็นหนังสือคุณภาพเพราะว่าสีสันจะสวยงาม
ครับนะฮะ ครับนะ
แล้วก็หนังสือของท่าพระจันทร์เนี่ยพอได้จากงานประกวดแล้วขายได้เลย
ขายได้เลยพูดง่ายๆมีคนตามซื้อ
เพราะมีคนไปตามซื้ออยู่เนี่ยฮะอย่างเนี้ย
นี่นะนี่เป็นหนังสือรางวัลนี่แหละครับ
ครับ
นะฮะอันนี้ก็มันมีตัวหนังสือบ้างอะไรบ้างแต่อาจจะเข้มไม่ชัดเจนนิดนึง
นะฮะ ครับ
นะครับนะ ครับ
ก็เนี่ยนะฮะสนใจก็ไปส่งพระเข้าประกวดกัน
ครับนะฮะ
บอกงานประกวดล่วงหน้ากันอีกสักงานหนึ่ง
อีกสักงานหนึ่งแม่ทัพภาคสอง
ครับ
ทัพภาคสองคุณนุชา
ครับ
18 กันยายนนู่นนะไปที่โคราชนะคุณนุชาเขาจัดที่โคราช
โคราช ครับห้อง
ครับนะฮะ
MCC Hall
ครับ
นะ The Mall
ครับ
นะ The Mall โคราชนะฮะ
ครับเดอะมอลล์โคราชนั่นแหละวัน
ก็มีใครเข้าประชุมกันบ้างอ่ะพี่
ก็เมื่อตอนแถลงข่าวนะเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมานี้ก็พล
ครับ
โทธวัชชัยพิทักษ์ขออภัยพลโทธวัชชัยสมุทรสาคร
ครับ
นะแม่ทัพภาคที่2 แล้วก็พลตรีมารุตลิ้มจรูน
ครับ ครับลิ้มเจริญ
เสนาธิการ ลิ้มเจริญหมายขออภัยนะครับ
ครับ ฮะฮะ
เสนาธิการกองทัพภาค2พร้อมด้วยพันเอกมานพไขคุณทศนะครับซึ่งเป็นเลขานุการเนี่ยนะฮะร่วมกับคุณพยัพคำพันธ์คุณพิสารเตชะวิภาคคุณสุประชัยเรืองสารงานเฉลี่ยเนี่ย
ครับ ครับ
นะครับก็ได้แถลงข่าวเรื่องของการจัดงานประกวดพระของเดอะมอลล์โคราชเนี่ย
ครับ
นะครับนะก็จะจัดกันใน วันที่ 18 กันยายน
ครับ
นะครับนะฮะอันนี้ก็
รายละเอียดเดี๋ยวใกล้ๆเรามาคุยกันอีกที
เดี๋ยวเรามาคุยอีกทีนึงเนี่ยเราเอาคร่าวๆไปก่อน
ไป อีกงานหนึ่งก่อนฮะ
อีกงานหนึ่งครับนี่
ของสำนักงานปลัดสำนักนายก
ครับ ใช่ถูกต้อง
ครับ นะฮะ
นะครับนะฮะ
ก็ได้มีการแถลงข่าวไปแล้วใช่ไหมฮะ
ใช่ใช่แถลงข่าวไปเมื่อวันที่ 18 สิงหาคมเนี่ย
ครับ
คุณอนุชาก็จะจัดงานในวันที่
ครับ
24-25 กันยายน
ครับ
ที่พันทิพย์งามวงวาน
ครับ อ๋อ
นะครับแถลงอันนี้ก็แถลงกันที่สำนักนายกเลย
ฮะ ครับ
นะครับนะฮะ
ฮะ
ครับก็นี่ก็เป็นรายละเอียดคร่าวๆอันนี้ก็มีคุณตีเล่าเป็นผู้ประสานงานหลัก
ครับ ครับ
นะครับนะฮะ
สำนักนายกนี่เคยจัดนะ
เคยจัดมาครั้งหนึ่ง
เคยจัดฮะถ้าจำนะฮะจำไม่ผิดเคยจัด
นะถ้าจำไม่ผิดนะฮะ นะ เคยจัดมาครั้งหนึ่ง
ครับ
นะฮะแล้วก็คือสาเหตุเพราะว่าทางลูกชายคุณตีเล่าเนี่ย
ครับ
ทำงานอยู่ในสำนักนายก
อ๋อ
นะก็เลยพอดีอาจจะไปเห็นอะไรต่ออะไรเกี่ยวกับรายได้ต่างๆเนี่ย
ครับ
อาจจะไม่เพียงพอในสำนักนายกก็เลยหาถือโอกาสให้คุณพ่อ
ครับ
ช่วยหารายได้เสริมให้หน่อยเนี่ยเพื่อเป็นสวัสดิการของสำนักปลัดนายกรัฐมนตรีเนี่ย
ครับ
มันอย่างนั้น
สิ่งที่น่าสนใจของงานนี้นะฮะนอกจากงานประกวดแล้วพี่โกวิทตรงนี้ฮะเพราะเขาจะจัดกิจกรรม
นะครับ ครับ ครับ ครับ
นะฮะภายในงานเนี่ยมีการจัดนิทรรศการพระเครื่องพระบูชา
ครับ
ที่เกี่ยวเนื่องกับองค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะฮะพระที่ทรงสร้างและพระที่สร้างขึ้นเนื่องในโอกาสมหามงคลต่างๆเช่นพระสมเด็จจิตรลดาเหรียญทรงผนวดพระพุทธรูปต่างๆนะเพื่อเป็นการเทิดทูนและเผยแพร่นะพระราชกรณียกิจด้านพระพุทธศาสนา
ใช่ถูกต้อง ครับ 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 ครับ
และเป็นมงคลแก่ผู้ที่ร่วมนิทรรศการนะเพราะว่าปีนี้เนี่ยนะฮะเป็นปีพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 7 รอบ
ใช่ ครับ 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 84 พรรษา
นะฮะ 84 พรรษา
ครับผมฮะ
ครับนี่แหละฮะก็ จดจำวันกันไว้
ครับ
นะฮะวันไหนที่จะจัดเนี่ยนะฮะสำหรับงานประกวดพระของสำนักงานปลัด
ครับ
สำนักนายก
นายกรัฐมนตรีครับ24 25 กันยายน
ครับ
นะครับที่พันทิพย์งามวงวานแน่นอน
ครับ นะฮะ
ครับผม
พรุ่งนี้พี่โกวิทวันที่29สิงหา
ฮะ ครับ
งานใกล้มานะฮะมีคนโทรเข้ามาถามผมเหมือนกันว่าเอ๊ะงานหลวงพ่อตึงนี่งานวันไหน
ครับ
นะผมก็ได้บอกไปแล้วนะฮะ 29สิงหา
29 ครับครับ
นะก็29สิงหานี่เป็นการสมโภชหลวงพ่อปากแดง
ครับก็จะเริ่มงานกันตั้งแต่เช้าเลย
ครับ
อาจารย์แป๊ะบางกรวยนี่ไปประกอบพิธี
บวงสรวง
บวงสรวงเพราะอาจารย์แป๊ะนี่แกท่านก็เป็นพราหมณ์บวงสรวงด้วยพูดง่ายๆรับหน้าที่
ครับ นะฮะปกติก็ไปลงไปบวงสรวงทางใต้บ่อย
ตรงนี้ไป ครับก็วัดห้วยมงคลนี่ประจำ
นะฮะ ครับ
เสมอทีนี้บังเอิญวันนี้วัดห้วยมงคลติดต่อหลังไปหน่อยเลยไม่ได้ไปวะ
ครับ ครับ แต่วัดห้วยมงคลเขาก็มีงาน
ครับ
ครับ
ครับก็ไม่ได้ไปเมื่อวานไงวัดห้วยมงคลเมื่อวาน
นะ ครับ ครับ
นะครับนะฮะ
นะฮะ
มันอย่างนั้น ครับ
ก็งานก็ไล่ๆกันนะฮะ
ครับ
อย่างวันเนี้ยวันที่29วันที่29เนี่ยวันจันทร์เนี่ยนะฮะ
ครับ
ก็หลวงพ่อตึง
ครับ
นะท่านเป็นรองเจ้าคณะจังหวัดนครนายกเป็นเจ้าวาดวัดพามณีหรือวัดหลวงพ่อปากแดงอำเภอเมืองจังหวัดนครนายกเนี่ย
ฮะ ครับ ครับ
นะท่านก็จะจัดงานครบ9รอบ108ปีหลวงพ่อปากแดง
ครับขออนุญาตนิดนึงคุณนุชา
นะ ครับ
ขณะนี้หลวงพ่อตึงได้รับแต่งตั้งเป็นผู้รักษาการแทน
โอ
เจ้าคณะจังหวัดน้ครนายกไปแล้ว
เหรอฮะโอ้นะฮะนี่แหละฮะ
ครับ ได้รับแต่งตั้งมาแล้วเมื่อวันที่20 กรกฎาคมที่ผ่านมา
โอ้นะฮะเป็นรักษาการอยู่นะฮะ
นะครับนะครับ ครับรักษาการอยู่นะครับก็ถ้ารักษาการนี่ผมว่าเจ้าคณะจังหวัดก็คงจะหนีไม่พ้น
ครับ นะ ครับ
นี่หมายถึงเป็นความคิดของผมส่วนตัว
นะ ครับ
นะฮะมันอย่างนั้นครับผม
นะฮะเพราะตอนนี้ท่านเป็นรักษาการอยู่
รักษาการนะครับมา
ครับนะก็ไป งานเนี่ยนะฮะงานที่เขาจะจัดสมโภชหลวงพ่อปากแดงเนี่ยเขาจะเริ่มงานตั้งแต่เวลา
ครับ
9:09 น.
9:09 ครับถูกต้องครับผมฮะ
ก็ประกอบพิธีบวงสรวงสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะ14
ครับ
นาฬิกา
ครับ
ช่วงนั้นเนี่ยพอบวงสรวงเนี่ยทิ้งเวลานานกันนะ
ครับ ก็ทิ้งเวลานานเพราะว่าบวงสรวงนี่ส่วนใหญ่จะบวงสรวงเช้าก่อน 10 โมงซึ่งเป็นเวลาที่เทพยดารักษ์ที่ปกปักรักษาอะไรต่างๆเนี่ยเป็น
ครับ ครับ ครับ
ส่วนใหญ่จะนิยมในช่วงเช้าๆ
ครับ นะฮะช่วงเช้าๆเสร็จก็อาจจะมาถึงเวลาฉันเพลนะแล้วก็เลยมาจนถึงเวลาบ่าย
นะครับ ครับ ครับ
2:09 น.
ครับฮะ
นะพระสงฆ์ทรงสมณศักดิ์เนี่ยพระสังฆาธิการ108รูปเจริญพระพุทธมนต์
ครับ ครับ
เวลา 14 นาฬิกาหรือบ่าย 2:39 น.เนี่ย
ครับ
นะฮะพระพรหมสุธีเจ้าคณะภาค 12นะกรรมการมหาเถรสมาคมผู้ช่วยเจ้าวาดวัดสะเกษที่เป็นประธานจุดเทียนชัย
ครับ ครับ ครับ
พิธีมหามงคลพุทธาภิเษก
ครับ
เหรียญหลวงพ่อปากแดงนะหลวงพ่อตึงนี่ก็นั่งปก
นั่งปกเดี่ยวครับผม
เสกเดี่ยว นะเวลา 16:09 น.หรือ
ครับ
4:09 น.เนี่ยนะฮะพระสงฆ์รับทักษิณานุปทานนะเจ้าภาพถวายเครื่องจตุปัจจัยไทยธรรม
ครับ ครับ
พระสงฆ์อนุโมทนาเจ้าภาพก็กรวดน้ำรับพรเสร็จพิธี
ครับ ครับ
นะผู้ที่เป็นเจ้าภาพ 3,000 เนี่ยจะได้รับวัตถุมงคลหลวงพ่อปากแดงเป็นที่ระลึกเป็นเหรียญ
ครับคุณ นุชาสังเกตไหม
ครับ
หลวงพ่อตึงกับหลวงพ่อรักวัดสุทธาวาสจะคล้ายๆกัน
คล้ายๆกัน
นั่งปกปลุกเสกเดี่ยว
เดี่ยวนะฮะ
จุดเทียนชัยแล้วนิมนต์ท่านนิมนต์พระสงฆ์ที่มี สมณศักดิ์สูงๆ
ครับ
มาเป็นองค์ประธานจุดเทียนชัยดับเทียนชัยแต่ตัวท่านจะนั่งปกเองนี่จะลักษณะเดียวกัน
ครับ ครับ ครับนะฮะ
นะครับ
ส่วนปัจจัยหรือรายได้ต่างๆในวันนั้นเนี่ยนะฮะก็จะสมทบทุนสร้างเมรุเผาศพปลอดมลพิษที่ดำเนินการสร้างไปแล้ว
ครับ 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 ครับ
30%
ใช่ครับผม
นะพี่กวิทก็ถ่ายรูปมาให้ดูด้วยนะเนี่ยนะฮะ
ถ่ายมาให้ชมกันแล้วเพราะว่าหลายๆท่านอยากรู้ว่าเอ๊ะประชาสัมพันธ์อยู่ว่าสร้างเมนสร้างเมนไม่เห็นเมน
ครับ
วัดพรามณีวัดหลวงพ่อประแดงสักทีเลย
ครับการก่อสร้างก็ประมาณ 20 ล้านบาทแต่เอาไม่อยู่แล้วฮะมันต้องเยอะกว่านี้อยู่แล้วฉะนั้นก็ไปร่วมบุญกัน
นี่แน่นอนครับ ไม่อยู่แล้วฮะใช่ใช่ ครับนะฮะ
นะในวันที่ 12 ถึง 13 ตุลาเนี่ยนะฮะจะตรงกับวันขึ้น
ฮะ
15 ค่ำแรม 1 ค่ำเดือน 11 ซึ่งเป็นเทศกาลวันออกพรรษา
ครับ
หลวงพ่อตึงจึงขอเชิญนะฮะร่วมกันนะฮะพุทธศาสนิกชน
ไปตักบาตรเทโว
ตักบาตรเทโว นะที่วัดหลวงพ่อปากแดงจังหวัดนครนายก
ตักบาตรเทโวครับ ใช่ใช่ครับผม
นะส่วนคนที่จะบูชาวัตถุมงคลของวัดหลวงพ่อปากแดงเนี่ยนะฮะก็ยังมีนะฮะสำหรับพระพรหม
ครับ พระพรหมอะไรต่างๆนี่มีหมดหลวงพ่อปากแดงอะไรต่างๆนี่มียังพอมีให้สักการะบูชากันหรือคันที่ไปทำบุญทำทานเนี่ย
มี ครับ ครับ
ท่านก็จะมีของที่ระลึกสัมมนาคุณให้
ครับ
ตามกำลัง
ครับ
พูดง่ายๆ20 บาทก็เอาผ้ายันไปได้รูปถ่ายไปเอาพระไปอะไรไปแล้วแต่
ครับ
มันจะมีอยู่นะครับนะ
ครับ นะฮะก็นี่แหละฮะก็ใกล้ที่จะถึงวันแล้วนะก็เตรียมตัวกันไว้
ครับ ครับ
นะเพื่อไปเที่ยวจังหวัดนครนายก
ครับ
มาดูอีกงานหนึ่งนะฮะ
ต้นเดือนกันยา
ก็ต้นเดือนกันยาวันที่ 2ที่3ที่ 4นะก็ขอเชิญนะร่วมพิธีเททองหล่อนำฤกษ์พระกริ่งพุทโธคลัง
ครับ ครับ ครับ
มั่นคงนะและพุทธาภิเษกเหรียญล็อกเก็ตแม่ชีบุญเรือนตรงบุญเติมและพิธีบำเพ็ญกุศลทักษิณานุปทาน
ครับ ครับ ครับ
อุทิศแด่แม่ชีบุญเรือนตรงบุญเติม
ครับ
นะฮะที่ท่านวายชนไปเมื่อปี 2507นะในวันที่
ครับ
2 3 4 กันยายนเนี่ยนะที่วัดอาวุธ
ครับ
วิกสิตารามนะเขตบางพลัดกรุงเทพนะส่วนใหญ่จะเรียกกันวัดอาวุธวัดอาวุธ
นี่ชื่อเต็มๆ ครับ ครับ
เพราะว่าเรียกยาวเนี่ยบางที ไม่คล่องปากเท่าไหร่
ไม่คล่องปากใช่ฮะ
นะ ฮะเพราะว่าอย่างเราเขียนมาเนี่ยกอไก่เราก็ยังตกไปเลยนะฮะวัดอาวุธวิกสิตาราม
ครับ วัดกสิใช่ใช่เมน
นะฮะ วันที่2กันยาเนี่ยปิดทองแม่ชีบุญเรือนตรงบุญเติม
ครับ
นะส่วนวันที่3กันยาพิธีพุทธาภิเษกเทวาภิเษกเททองพระกิ่งพุทโธคลังมั่นคง
ครับ ครับ ครับ
โดยมีพระเกจิอาจารย์นั่งปกอธิษฐานจิตมีพระเทพภาวนาวิกรม
ครับเจ้าคุณธงชัยแน่นอน
เจ้าคุณธงชัยวัดไตรมิตรหลวงปู่วาดนะวัดสะพานสูงหลวงปู่ฟูวัดบางสมัครหลวงพ่อมาลัยนะวัดบางยะแพรกหลวงพ่อชำนาญวัดบางกุดีทองและที่ขาดไม่ได้
ครับ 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 หลวงพ่อรักวัดสุทธาวาสเดี๋ยวนี้ท่าน
ครับ ขาดไม่ได้
เขาเรียกอะไรท่านโด่งดังซะแล้ว
นะฮะ
ทุกพิธีเนี่ยจะต้องมีหลวงพ่อรัก
ครับถ้าขาดหลวงพ่อรักนี่แหมจืดชืดเหมือนกันนะ
พระหนุ่ม เขาเรียกอะไรที่เข้มขลังแห่งเมืองกรุงเก่า
ครับ ครับ นะฮะส่วนวันที่ 4 กันยานี่เจริญพระพุทธมนต์ถวายพระทหารเพลพระภิกษุสามเณรภายในวัดเนี่ย
ครับ ครับ ครับ
นะทั้งหมด250 รูป
250 รูป
นะที่วัดอาวุธวิกสิตารามนะฮะก็นะฮะ
นะครับนะ ครับผมครับเนี่ยก็ถ้าสนใจก็ไปร่วมทำบุญ
จะ จำวันกันไว้
ครับ
2 3 4 กันยา
2 3 4 กันยาต้นเดือนนี่แหละ
ครับ ครับ
นะครับ
อีกงานหนึ่งพี่โกวิทน่าสนใจมากงานนี้ผมว่าคนที่อยู่แถวนนทบุรีไม่น่าพลาดเลยเพราะว่าเป็นงานใหญ่นะของหลวงพ่อแย้มหรือหลวงปู่แย้มนะวัดตะเคียน
ครับ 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 ครับ
นะงานพิธีเสกเสือยันมหาเบา
มหาเบาหรือยันกลับเขาเรียกอย่างนั้นนะครับครับ
แหม นะชื่อดีนะ นะฉลองอายุครบ8รอบบารมี 96โอ้
96 ปีหมายถึง96 ปีหลวงปู่แย้ม
หลวงปู่แย้ม
ครับคุณนุชาไม่เบานะ
เกจิ 96เนี่ยนะ96เนี่ยหลวงพ่อแย้มเนี่ยหรือหลวงปู่แย้มเนี่ยเท่ากับหลวงปู่วาดอายุ
อายุ ครับ ครับ ใช่ครับ
แต่หลวงปู่วาดจะแข็งแรงกว่านิดนึง
ยังแข็งแรงกว่านิดนึง ยังนิดนึงใช่ยังแข็งแรง
เพราะหลวงปู่วาดไม่เคยดำน้ำแต่หลวงปู่แย้มเคยดำน้ำแล้ว
ครับ ดำน้ำทำตะกรุด
ดำน้ำทำตะกรุดจานตะกรุดนะฮะ
ครับครับครับนี่ลุง
ตอนจานตอนนั้นรู้สึกอายุท่าน70กว่านะ
ครับอันนี้เป็นพระเลขาที่ในจอโทรทัศน์นี่คุณนุชาเป็นหลวงพี่สงบ
ครับพระเลขาหลวงพี่สงบ
ครับฮะ
ครับนะฮะก็งานเนี่ยแหละฮะเสือที่วัดดังดังเสือพื้นแตก
ครับดังเสือปืนแตกก็จะมีการเสกเสือปืนแตกรุ่นนี้
ครับฮะ
จะมีรุ่นแต่คือทำให้ฉีกออกไปเลยเรียกว่าเสือยันกลับด้วยคุณนุชา
ครับ
ข้างบนก็จะมีห่วงมีหู
ครับ
นะครับแล้วก็จะมีพระเกจิอาจารย์5 ภาค
ห้าภาค
5 ภาคนี่คือเหนือใต้ออกอีสาน
ครับ
นึกออกไหมตกไม่มีนะ
ครับ
เหนือใต้ออกอีสานกลาง
ครับ
มาทยอยนั่งปกปลุกเสกกัน
ครับ
ภาคละวัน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 
ครับ
แล้วยังมีเกจิอาจารย์ที่มานั่งปกปลุกเสกอีกวันละรูปละรูปละรูปอีกทยอยกันมาเรื่อยแบบเรียกว่าโอ้โหสุดยอด
ครับคือ
หลวงพี่สงบนี่
หลวงพี่สงบเนี่ย
ครับทำอะไร
ท่านบอกว่าถ้าทำอะไรเนี่ยต้องทำให้ดี
ทำจริงบอกงั้นครับ
และทำให้จริงเอาแบบเข้มขลัง